ติดงอมแงมนะครับเอาซะจนผมอดหลับอดนอนไปเลยในช่วงที่เกมเปิดตัวอะไรทำให้มันสนุกและติดพันได้ขนาดนี้นะครับมาดูกันได้ใน The Finals Video Review นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปี 2 ปีก่อนนะครับจนได้เล่นเบต้าทุกรอบนะครับผมก็รอที่จะได้เล่นเกมนี้แบบเต็มๆมาโดยตลอดนะครับและก็ไม่ผิดหวังสำหรับเกมนี้คือผลงานของ Embark Studio นะครับสตูดิโอที่ก่อตั้งโดยอดีตทีมผู้พัฒนา Battlefield หลายคนนะครับแล้วก็มาพัฒนาเกมนี้โดยได้ Nexon มาช่วยจัดจำหน่ายให้นะครับก็ไม่แปลกใจเลยที่หลายคนได้เห็นตัวอย่าง gameplay หรือได้ลองเล่นด้วยตัวเองแล้วจะรู้สึกว่ามันมีความ Battlefield อยู่สูงพอสมควรในแง่ของ Movement และ Animation ต่างๆของตัวเกมคอนเซปต์ของเกมนี้คือเป็นรายการเกมโชว์ที่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนะครับหรือก็คือผู้เล่นเนี่ยจะได้เข้าไปในโลกเสมือนจริงและแข่งขันกันชิงเงินรางวัลนะครับกติกาง่ายๆก็คือแบ่งออกเป็น3ทีมทีมละ3คนนะครับเป้าหมายหลักคือการแย่งชิงกล่องเงินและนำไปส่งที่ตู้ส่งเงินจากนั้นก็รอคอยเวลาเพื่อโหลดเงินให้เสร็จสิ้นทีมไหนคว้าเงินรางวัลไปได้ 20,000 เหรียญก่อนก็จะเป็นทีมที่ชนะในเกมรอบนั้นๆไปแต่มันก็ไม่ใช่การที่หยิบกล่องเงินไปส่งเฉยๆนะครับเพราะว่าระหว่างที่เราเปิดกล่องเงินหรือการนำเงินไปใส่ไว้ในตู้ส่งเงินนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องใช้เวลาในการรอคอยนะครับและช่วงเวลาแห่งการรอนี่แหละที่เป็นช่วงเวลาแห่งความมันเพราะใน1ห้องมี3ทีมนะครับทีมไหนที่ส่งเงินได้ก็จะโดนอีกทีมจ้องจะเล่นคุณหรือทีมที่3เนี่ยอาจจะรอกินรวบชุบมือเปิบทีหลังก็ได้อีกนะครับมันเลยทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ตื่นเต้นและลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลาฟังกติกาดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ทำไมมันถึงสนุกระทึกและตื่นเต้นเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเราต้องรู้จักกับระบบบิวของตัวละครกันก่อนสำหรับเกมนี้ตัวละครที่เราหยิบไปเล่นจะมีทั้งหมด3บิวนะครับโดยแต่ละบิวเนี่ยจะมีจุดเด่นอาวุธและอุปกรณ์เสริมให้ใช้งานไม่เหมือนกันด้วย Light Build นะครับสายนี้ตัวละครจะเล็กที่สุดพลังชีวิตน้อยที่สุดนะครับแต่ว่ามีความคล่องตัวสูงมากเหมือนพวก assassin ในเกมนะครับไปมาว่องไวทำ damage ได้เร็วแล้วก็หมดจดมากๆแต่ถ้าพลาดขึ้นมาก็คือตายแน่นอนนะครับสายต่อมา Medium Build นะครับสายนี้คือสายกลางนะครับตัวละครมีขนาดปกติใช้อาวุธแบบเกม First Person Shooter ทั่วไปเลยนะครับเป็นพวก Assault Rifle นะครับมีปืนลูกซองปืนระเบิดบ้างนะครับให้ปลดล็อกจุดเด่นคือมี Healing Beam นะครับอันนี้สำคัญมากๆในทีมเนี่ยถ้ามีรับรองว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะแล้วก็ติดตั้งป้อมปืน Turret ได้ด้วยอันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะเอาความสามารถแบบไหนเข้าไปเล่นในรอบนั้นนะครับและสุดท้ายกับ Heavy Build นะครับสายนี้คือตัวละครใหญ่สุดนะครับตกเป็นเป้าง่ายที่สุดแต่ก็มีพลังชีวิตสูงที่สุดด้วยและมี skill ในการทำลายตึกนะครับรวมไปถึงอาวุธเป็นพวกอาวุธหนักต่างๆใครบ้าพลังนะครับหรือชอบนำทัพให้ทีมหรือจะเปลี่ยนไปเล่นสายป้องกันก็ต้องลองเล่นสายนี้กันดู แม้ว่าจะมีตัวละคร 3 build ให้เลือกเล่น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีคนเลือก build อื่นไปแล้ว เราจะเลือกซ้อนกันไม่ได้นะครับ คือเราสามารถหยิบตัวไซส์เดียวกัน หรือเหมือนกันหมดเลยก็ได้ 3 คนนะครับ แต่ว่าการเล่นก็จะมีเงื่อนไข แล้วก็มีโจทย์ที่จะต้องทำที่ยากขึ้น เช่นถ้าเกิดว่าหากเราเลือกเล่นสาย light build กัน 3 คนเนี่ยเราอาจจะโฉบเฉี่ยวว่องไวนะครับ kill ศัตรูได้เยอะมากนะครับแต่ช่วงเวลาแห่งการโหลดกล่องเงินและตู้เงินนั้นเนี่ยจะเสี่ยงตายสุดๆเพราะว่า light build เนี่ยมีพลังชีวิตที่น้อยแล้วก็ตายง่ายมากๆ หรือใครเล่น heavy build หมดนะครับแม้ว่าจะถึกแล้วก็รับมือศัตรูได้ดี พังตึกได้เป็นว่าเล่นแต่ก็เคลื่อนไหวได้ช้ามากๆ อาจจะตามศัตรูไม่ทัน เจอคนจุกเก่งๆเนี่ยก็ไม่รอดแล้วนะครับและนี่คือความสนุกของการจัดสรร build ตัวละครในเกมนี้ ยังไม่จบแค่บิวตัวละครนะครับ เพราะแต่ละบิวเนี่ยยังมี gadget หรืออุปกรณ์เสริมที่มีความสามารถต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นกับระเบิด กับดักพิษ ป้อมทำลายระเบิดเหมือน Trophy System ใน Call of Duty และอื่นอีกเพียบเลย เรียกได้ว่าถ้าปลดล็อกทุกอย่างมาใช้เนี่ยการวางแผนนำเอา gadget ดีๆ ไปใช้ทำงานร่วมกันนะครับก็อาจจะทำให้เราได้เปรียบกว่าคนอื่นพอสมควร และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ destruction system หรือการทำลายล้างที่เกิดขึ้นได้ในเกมนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ผมชอบที่สุดแล้ว และหลายคนก็น่าจะชอบเหมือนกันนะครับ ระบบนี้มันสามารถทำให้เราใช้วัตถุระเบิด หรือไอเทมทำลายตึกหรืออาคารทั้งหลัง ให้พังราบเป็นหน้ากลองได้เลย ตู้ส่งเงินอยู่สูงไม่อยากปีนขึ้นไปใช่ไหมครับ งั้นก็พังมันลงมาซะเลย ขอบอกว่าเวลาตึกมันถล่มทลายลงมาเนี่ยมันอลังการสะใจมากๆนะครับ ซึ่งการทำลายล้างสภาพแวดล้อมนี่แหละ ที่ทำให้เกิดสถานการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ พังตึกแล้วปีนขึ้นไป หรือลากศัตรูลงมาแล้วก็หลบเนียนอยู่ในซากตึกนะครับ ใช้กับดักประเภทต่างๆ รอบๆจุดส่งเงินแล้วก็คอยดักจัดการพวกเขา มันเป็นเกมที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้ลองอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลานะครับ แม้จะปลดล็อกอาวุธและอุปกรณ์มาครบหมดแล้ว ก็ยังมีอะไรให้เราได้ลองทำอีกเพียบเลยนอกจากนั้นอุปกรณ์ต่างๆ ก็ยังสามารถแก้ทางกันเองได้นะครับ เช่นถ้าหากว่าเจอควันพิษนะครับ เราก็สามารถใช้ไฟเผาได้ หรือถ้าเจอไฟลามก็สามารถใช้ควันทั่วไปเนี่ยไปดับได้นะครับ มันทำให้ทุกอุปกรณ์ของทุกบิลนั้นมีความจำเป็นที่ลงตัวกัน และหากคุณไม่ได้หยิบเอาอุปกรณ์นั้นมาใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในเกมเนี่ยยังมีของสนุกๆให้เราหยิบมาใช้อีกเพียบเลยมันก็คือพวกถังต่างๆ ที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้นะครับ ถังสีเทาๆ ก็จะเป็นถังควันนะครับบดบังสายตาแล้วก็ดับไฟได้ ถังสีชมพูนะครับจะเป็นก้อนกาวใหญ่ๆนะครับเอาไว้ป้องกัน ถังสีเขียวนะเป็นถังแก๊สพิษ และถังสีส้มเนี่ยจะเป็นถังจุดไฟแล้วก็ยิงให้ระเบิดได้ สุดท้ายกับถังสีแดงนะครับที่จะเหมือนกับถังแก๊สนะใช้ยิงออกไปเป็นระเบิดได้ด้วย เหมือนกับ grenade launcher เฉพาะกิจได้เลยนะฮะนั่นหมายความว่าแม้เราจะลืมหยิบ gadget ใดๆมาก็ตามนะครับแต่ในเกมก็ยังมีให้ใช้งานแบบทดแทนกันได้ เพียงแต่อาจจะต้องวิ่งหากันหน่อยเท่านั้น ยิ่งทำให้รูปแบบการเล่นเกมนี้สนุกมากยิ่งขึ้นไปอีก และจังหวะการชิงตู้เงินกันก็จะเป็นการงัดเอาทุกอย่างที่แต่ละทีมมีออกมาใช้ เปิดโล่วางกับดัก ยิง RPG สาดไฟ dash ไปมาหรือใช้ sniper ส่องจากระยะไกล นี่เป็นประสบการณ์เกม Multiplayer ที่ดุเดือดและก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแต่ถ้าจะให้ดีคือการมีทีมเวิร์กที่ดีเลือกอุปกรณ์มาสอดคล้องกันและกันนะและทำงานด้วยกันเป็นทีมที่จะยิ่งทำให้เกมสนุกมากยิ่งขึ้น แต่จริงๆ แล้วเกมก็ยังมีหลายอย่างที่ปรับปรุงให้ดีขึ้นได้อีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการจัด loadout ของเกมที่เราต้องทำให้เรียบร้อยก่อนหาห้อง ไม่อย่างนั้นนะเปลี่ยนไปก็เหมือนเดิมนะครับ หลายคนงง อ้าว เมื่อกี้เอาชิ้นนี้เข้ามาทำไมมันหาไม่เจอนะครับ เพราะมันไม่ได้เซตตั้งค่าเอาไว้ หรือหน้าภารกิจประจำวันประจำสัปดาห์อย่างนี้นะครับ ผมว่ามันควรจะกดดูในเกมได้ด้วย จะได้รู้ว่าตานี้เนี่ยต้องทำอะไรถึงจะสำเร็จภารกิจครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างที่ต้องดูกันในระยะยาวแล้วว่าเกมนี้จะมีอะไรมาดึงคนเล่นเอาไว้ได้ นอกจาก gameplay เดือดๆของมันเอง ในด้านของคอนเทนต์ตอนนี้นะตัวเกมก็มีโหมด Quick Cash ที่เป็นโหมดการเล่นหลักนะครับและขอบอกเลยว่าหาห้องโคตรไวนะครับใครจะกินข้าวกินน้ำหรือจัด loadout อาวุธเนี่ยเอาให้เรียบร้อยนะครับกดหาห้องปุ๊บแทบจะเจอทันที และที่สำคัญคือเกมนี้อย่า AFK นะครับผมขอละเพราะมันมีการชุบกันได้ตลอดเวลาทั้งจากผู้เล่นด้วยกันและการใช้ Defibrillator นะครับหรือว่าเครื่องชุบของสาย medium ใครที่ตายแล้วชอบ Alternate Tab นะไปเล่น Facebook ไปตอบแชทนู่นนี่นะครับทำกับเกมนี้ระวังจะโดนสวดเอาได้นะครับเล่นกับผมเนี่ยผมเนี่ยจะสวดละคนหนึ่งชุบขึ้นมาแล้วยืนนิ่งตายฟรีอีกรอบโอ้โหเจอบ่อยมากนะแบบนี้เนี่ยแต่ใครที่ไม่อยากเล่นทีมเวิร์กนะครับอยากส่งเงินรัวๆ อยากยิงคนเยอะๆนะครับแล้วก็ได้เงินจากการยิงเนี่ยก็ยังมีโหมด Bank It นะครับที่เน้นยิงกันเท่านั้นฆ่าใครก็ drop เงินแล้วก็เอาเงินไปส่งที่ตู้อีกทีใครทำยอดถึงที่กำหนดก่อนก็ชนะไปนะครับโดยโหมดนี้จะมีจุดเกิดเงินก้อนใหญ่ใครที่ยิงไม่เก่งนะครับก็เน้นเนียนๆไปจุดเกิดเงินแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปส่งไม่จำเป็นต้องฆ่าใครก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นโหมดที่เน้นความมันแล้วก็สนุกไม่แพ้โหมดหลักเลยสายยิงกันเดือดๆอาจจะอยู่ที่ Quick Cash และ Bank It นะครับแต่ถ้าคุณอยากสัมผัสประสบการณ์แบบกลยุทธ์และทีมเวิร์กขั้นสุดต้องไม่พลาดโหมดทัวร์นาเมนต์และ Rank สำหรับโหมดทัวร์นาเมนต์นั้นจะเหมือนกับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์กันจริงๆเลยนะครับคือเราจะมีทั้งหมด 8 ทีม แต่แบ่งออกเป็นห้องละ 2 กรุ๊ปทำการแข่งขันพร้อมกันนะครับผู้ที่ชนะจากแต่ละกรุ๊ปเนี่ย2อันดับแรกจะผ่านเข้ารอบ semi-final ที่คัดเหลือ 4 ทีมจากรอบแรกและรอบ semi-final ก็จะเอาอันดับ 1 และ 2 เข้าไปรอบ final ที่แข่งกันเพียง 2 ทีมเท่านั้น ในโหมดนี้เราจะเห็นความจริงจังของผู้เล่นนะครับทั้งในเรื่องการบู๊ การใช้ skill การวางแผนกลยุทธ์แบบจัดเต็มนะเพราะว่าโหมดนี้เราเกิดได้จำกัด ถ้าเหรียญ continue หมดเนี่ยเราก็ต้องรอเพื่อนชุบ ซึ่งการชุบเนี่ยมันเสี่ยงตายและเสียเวลาที่เราจะทำ Objective อาจจะทำให้แพ้ได้เลยนะครับจากที่เห็นระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันมั่วซั่วไปหมดนะในโหมดปกติ ในโหมดนี้เราจะได้เห็นความเป็น tactical วางแผนกลยุทธ์ การเลือก gadget และอาวุธที่ใช้เนี่ยจะสำคัญมากๆในโหมดนี้ ใครอยากจริงจังนะครับอยากตื่นเต้นในอีกรสชาติหนึ่ง The Finals Mode Tournament เนี่ยจะให้คุณได้เลย และเพราะเป็นเกมเล่นฟรีนะครับ เกมนี้เลยมาพร้อมกับระบบอย่าง Cosmetic และ Battle Pass นะครับ จากที่ดูก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ถ้าไม่ใช่สายแฟชั่นนะครับ แต่ที่ผมชอบก็คือพวกท่า reload ที่ต่างกัน ของพวกนี้เอาจริงๆจะว่าแปลกมันก็แปลกที่ไปขายเป็นแอนิเมชันจาก Battle Pass นะครับ แต่ก็มองว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เท่แต่ยิงใครไม่โดนก็เท่านั้นแหละครับผมโดยรวมแล้ว The Finals เป็นอีกเกมที่มี potential สูงมาก ๆ นะครับ ผมจินตนาการไปถึงอนาคตที่มีการแข่งขัน e-sport ได้เลย น่าจะมันหยดกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะนักพากย์เนี่ย ถ้ามีจริงก็เตรียมคอกันไว้ให้ดี แต่ถ้าอยากให้มันไปถึงจุดนั้นได้เร็วๆ ก็ลองโหลดมาเล่นกันเยอะๆ กันดูก่อนนะครับ ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเปิดให้เล่นกันแบบ free to play แล้ว ทั้งบน PC ผ่าน Steam PlayStation 5 และ Xbox Series S และ X ครับ อ้อส่งท้ายกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้บนเครื่อง PC สเปคสูงนะเพื่อประสบการณ์การเล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุด สามารถไปลองเล่นกันได้ที่ AS Esports Studio ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์นะครับโดยเริ่มไปลองเล่นกันได้ ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2023 ไปจนถึงปีหน้าวันที่ 3 มกราคม 2024 และมีของรางวัลพิเศษจาก The Finals รวมแล้วมูลค่ากว่า 250,000 บาทนะครับของรางวัลก็มีทั้ง Gaming Gear จากแบรนด์ Razer และคูปองเล่นฟรีที่ร้าน AS Esports Studio ด้วย เอาเป็นว่าอย่าพลาดครับไปลุยกันเลย